สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ตลาดมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านนวมินทร์นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ ว่ามีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้างไป
บอก trick นิดนึงเวลามาเลือกเสื้อผ้ามือสองแล้วหรือว่ามาอากาศสถานที่อย่างเงี้ยมันร้อนมากๆเลยทุกคนให้แต่งตัวชิลๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้สบายเวลาเราปีนเลือกเสื้อผ้าหรือว่าเรานั่งเลือกเสื้อผ้าเยอะๆเนี่ยมันจะไม่สบายตัวแนะนำให้แต่งตัวแบบชิลๆอ่ะเออชิลๆ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตลาดปัดเนี่ยมันใหญ่มากจริงๆค่ะ มีหลายโซนหลายมุม และเราคิดว่าถ้าเดินทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เดินไปเดินมามันเพลินไปหน่อยดูเวลาอีกทีนึง อ้าวเย็นแล้วเหรอคะเนี่ย ใครไปเดินก็ต้องเดินนานแหละเชื่อเถอะ เพราะว่าของเนี่ยมันมีเยอะมากมากจริงๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ตั้งใจมาคุ้ยเสื้อผ้าตัวละ ห้า บาท เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้กี่ตัว ระหว่างทางเดินไปเราก็แวะดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเลยค่ะ อ่ะ ร้านนี้ ห้า บาท สิบแถม สอง ไปอีก จะบอกว่าร้าน ห้า บาทเนี่ยมีหลายร้านเลย แต่ว่าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โหมีแบบนี้ด้วยทุกคนสี่สิบสามถุงร้อยนะคะเราอยู่ตรงร้านข้างหลังนะคะ มีกองตรงเนี้ยโซนเนี้ยตัวละสองบาท
ทั้งกองนะตัวละสองบาททุกตัว
ทั้งกองตัวละสองบาท แล้วก็จะมีฝั่งตรงนู้นตัวละห้าบาท และนี่คืออาวุธค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้คือท้อมากเลยนะคะ หามาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะคะสองบาท เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็นกองต่อไปนะคะ กองละห้าบาท ตอนนี้เราย้ายมาตรงโซนห้าบาทแล้วนะคะ เพราะว่าโซนโซนสองบาทภารกิจล้มเหลว ไม่ได้เลยสักตัว อุ๊ย เสื้อกล้ามเหมือน Uniqlo เลยอะ เสื้อกล้าม Uniqlo นะคะตัวนี้ ห้าบาท
เอาไหม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชุดเดรส มีเข็มขัดด้วยอ่ะ
ใส่ได้เปล่า
ได้สิ นี่ไง อุ๊ยห้าบาทเองอ่ะ ขอตัวไปเลือกต่อก่อนนะ ทั้งหมดเราได้ห้าตัวนะคะ ยี่สิบห้าบาท ค่ะได้มาแล้วห้าตัว ยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวกลับไปดูกันว่าได้อะไรบ้าง
ชุดสุดท้ายนะคะ ปิดท้ายด้วยชุดนี้เลย ชอบชุดนี้ที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ ห้า บาทค่ะทุกคน ใครที่อยากจะลองไปเลือกซื้อเลือกดูนะคะ ก็ไปได้เลยนะคะ ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าเราจะไปไหนทำอะไรที่ไหน กดติดตามไว้นะคะ บ๊ายบาย